เป็นศิลป์เป็นศาสตร์เป็นยังไงอีกแล้วละพง นะหนึ่งสองเงียบแล้วเป็นไงมองยังไงถึงจะมีเงินกลับบ้านครับมองให้เป็นครับ สองหนึ่ง action มานะฮะ เดินสวยๆลูกอ่าอย่าย่องลูกเดินสวยๆแบบองอาจนะย้ายไปย้ายมาลูก อ่านี่กรรมการ safe เลยนะ safe ติดโต๊ะครับปลอดภัยไว้ก่อน คู่มือ
นั่นแหละครับหน้าลอยหน้าเชิด เหมือนเรือประมงเข้าฝั่ง
แต่มันอีกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่มบอลลูมนิดนึงครับบอลลูมใหญ่ ที่สี่บนเวทีครับ
ในฐานะประธานกรรมการจัดการแข่งขัน ชกมวยศึกรวมพลคนรักบางปูต้านยาเสพติดมหากุศล ขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ท่านวรพร อัศวเหมท่านนายกสมาคมกีฬาแห่ง จังหวัดสมุทรปราการ ท่าน ผู้จัดงาน ศึกรวมพลคนรักบางปูต้านยาเสพติดมหากุศลจากการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ของการจัดงานนะครับก็คงจะประสบความสำเร็จอย่างที่ทางท่านวรพรนะครับเรา
เข้าสู่ ยุคใหม่ให้ได้นะครับเนื่องจากว่าผมเองก็เป็น กรรมการบริหารสมาคมกีฬา
มีอกสามศอก สวยเก่งแล้วก็ดุด้วยครับ ใครจะได้นั่งนกเหล็กไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น มีศักดิ์ศรีเข็มขัด ของสมาคมมะเร็งแห่งประเทศไทยเป็นเดิมพันครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้เป็นรายการกุศลนะครับ ผมเองผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือในฐานะประธานชมรมมวยอาชีพจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองสมุทรปราการ ท่านวรพรอัศวเหมนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับ รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ ได้ทำสิ่งที่ผมชอบนะครับ และขอบคุณแฟนมวยนะครับ วันนี้มากันเยอะนะครับ และขอบคุณหัวหน้าคณะนักมวยนะครับ วันนี้เป็นการกุศลต่อต้านยาเสพติดนะครับ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับอาสาสมัครในหมู่บ้านของเรานะครับ เพื่อยกระดับมาตรฐานของหมู่บ้านของเรานะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องพัฒนาต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริง ๆ นะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าขอเพียงเห็นหน้าก็ชื่นใจนะครับ